มันควรจะเป็นแกนพันธมิตรใหม่ที่สามารถท้าทายความเป็นใหญ่ของชาติตะวันตก กลุ่มประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากรัสเซีย ซึ่งวลาดิเมียร์ ปูตินสามารถใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับการข่มขู่ชาติตะวันตก และแย่งชิงสิ่งที่เขาเห็นว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของเขาในการเป็นผู้นำ โต๊ะภูมิรัฐศาสตร์ ด้วยพันธมิตรที่เลือกสรรมาอย่างดี ปูตินคิดว่าเขากำลังค่อยๆ วางตัวเองในตำแหน่งที่จะทำให้รัสเซียกลายเป็นชาติที่โดดเด่นที่สุดในโลก ปูตินคิดผิด ผู้นำรัสเซียเพิ่งอดทนกับสัปดาห์ที่เลวร้าย ที่เห็นพันธมิตรของเขาล้มเหมือนใบไม้ร่วง อันดับแรกคือประธานาธิบดีเวเนซุเอลา นิโคลัส มาดูโร ต่อไปคืออิหร่าน ระบอบการปกครองของอิหร่านกำลังล่มสลาย ในขณะที่ประเทศตกอยู่ในความวุ่นวายท่ามกลางการประท้วงครั้งใหญ่ เป็นเวลากว่า 1 สัปดาห์แล้ว ที่ระบอบการปกครองของอิหร่านถูกบังคับให้ดูดซับคลื่นการประท้วงที่จุดประกายจากความโกรธเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ล้มเหลวของประเทศ และดูเหมือนว่าการประท้วงเหล่านั้นจะไม่จบลงในเร็วๆ นี้ จากข้อมูลของ BBC นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนอ้างว่า มีการประท้วงเกิดขึ้นใน 26 จาก 31 จังหวัดของอิหร่านในช่วงสัปดาห์ นำไปสู่เพียงวันที่ 5 มกราคม และอิหร่านยังไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก เพื่อระงับความโกรธเคืองของมวลชน น่าเสียดายที่ 19 คนเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่การปราบปรามที่โหดร้ายที่ระบอบการปกครองของประเทศจะต้องดำเนินการเพื่อปิดปากประชาชนของตนเอง การประท้วงเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม เมื่อพ่อค้าชาวอิหร่านหลั่งไหลลงสู่ถนนในกรุงเตหะราน ท่ามกลางค่าเงินเรียลของอิหร่านที่ลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ สกุลเงินนั้นดิ่งลงสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ และทำเช่นนั้นในช่วงเวลาที่อัตราเงินเฟ้อในอิหร่านสูงขึ้นถึง 40% ในขณะที่มาตรการคว่ำบาตรที่ดำเนินการเพื่อหยุดโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านกัดกินอย่างหนัก อัตราเงินเฟ้อด้านอาหารสูงขึ้นแตะ 70% และ BBC กล่าวว่าค่าใช้จ่ายของสินค้าพื้นฐานอื่นๆ พุ่งสูงขึ้นถึง 110% ไม่นานหลังจากที่พ่อค้าลงสู่ท้องถนน นักศึกษาและผู้ต่อต้านระบอบการปกครองอื่นๆ เข้าร่วมพวกเขา ฝูงชนตะโกนคำขวัญเช่น ความตายต่อเผด็จการ โดยมีคำพูดที่มุ่งไปที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านโดยตรง อาลี คาเมเนอี การประท้วงเหล่านี้ได้สั่นสะเทือนระบอบการปกครองของอิหร่านไปถึงแก่น และการสั่นสะเทือนนั้นกำลังพัฒนาไปเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นกับอาลี คาเมเนอี และพวกของเขา ในช่วงเวลาที่ประเทศที่พวกเขาเป็นผู้นำอ่อนแอที่สุดในหลายปี การทุจริตก็เป็นปัญหาสำคัญเช่นกัน ตามรายงานของ BBC คดีทุจริตที่โด่งดังในศาลอิหร่านที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและครอบครัวของพวกเขา ได้ตอกย้ำความโกรธของประชาชน และความเชื่อว่าส่วนหนึ่งของชนชั้นปกครองกำลังใช้ประโยชน์จากวิกฤต สำนักงานข่าวกล่าว สำหรับชาวอิหร่านคนทั่วไป ดูเหมือนจะมีสำนึกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนกำลังใช้มาตรการคว่ำบาตรเพื่อรักษาข้อตกลงพิเศษที่อนุญาตให้พวกเขาควบคุมการนำเข้า การส่งออก และการเคลื่อนไหวน้ำมันในสิ่งที่เทียบเท่ากับรูปแบบหนึ่งของการฟอกเงิน ที่ทำให้ผู้ที่อยู่ด้านบนร่ำรวย ในขณะที่ชาวอิหร่านคนทั่วไปต้องดิ้นรน แรงกดดันเหล่านี้ก่อตัวมาเป็นเวลานาน ตอนนี้พวกเขาได้ระเบิดในการประท้วงที่คุกคามระบอบการปกครองของคาเมเนอีทั้งหมด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวอิหร่านประท้วงต่อต้านผู้นำของตนเอง ดังที่อัลจาซีราชี้ให้เห็นในรายงานวันที่ 5 มกราคม การประท้วงเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายหลังปฏิวัติอิหร่าน นำไปสู่ผู้คนหลายพันคนเดินบนถนนระหว่างปี 1979 ตลอดจนถึงปลายทศวรรษ 1990 การประท้วงของนักศึกษาและผู้ปฏิรูปเกิดขึ้นในปี 1999 และเข้าสู่ช่วงต้นทศวรรษ 2000 ซึ่งตามมาด้วยการประท้วงโดยกระบวนการสีเขียวของอิหร่านในปี 2009 และ 2010 การลุกขึ้นของมาซาอามินี ซึ่งเริ่มต้นในปี 2022 จุดประกายให้เกิดคลื่นการประท้วงอีกครั้ง เนื่องจากชาวอิหร่านที่โกรธแค้น แสดงความโกรธเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอามินี ขณะอยู่ในความดูแลของตำรวจ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้ ซึ่งเป็นการประท้วงที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่การลุกขึ้นของอามินี ดูเหมือนจะแตกต่างออกไป ใบหน้าบางส่วนในฝูงชนอาจจะเป็นคนเดียวกันที่เห็นในอดีตก็ได้ แต่ระบอบการปกครองของอิหร่านดูเหมือนจะไม่มีอำนาจในการปิดปากผู้คนที่พยายามจะกำจัดอาลีคาเมเนอี การลุกขึ้นที่ในอดีตนำไปสู่การเสียชีวิตของผู้คนหลายร้อยคน และการจับกุมผู้คนมากมายหลายพันคนกำลังเกิดขึ้นโดยไม่หยุดยั้ง คำถามใหญ่คือ ทำไม International International เสนอคำตอบที่เป็นไปได้บางส่วนในรายงานวันที่ 2 มกราคม ซึ่งเน้นว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าการประท้วงเหล่านี้ได้เปิดเผยระบอบที่กำลังเลื่อนไถลไปสู่การล่มสลาย สำนักงานข่าวกล่าวว่า ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้บางคนเชื่อว่าการประท้วงเหล่านี้จะจุดประกายให้เกิดการกัดกร่อนอย่างช้าๆ ของความสามารถในการปกครองของคาเมเนอี ซึ่งนำไปสู่การทำลายระบบทั้งหมดที่ผู้นำสูงสุดของอิหร่านสร้างขึ้นรอบตัวเขา ชนวนเพื่อการล่มสลายคือปัญหาทางเศรษฐกิจที่เราได้กล่าวไปแล้ว แดนนี่ ซิทริโนวิช ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าสาขาอิหร่านของหน่วยข่าวกรองทางทหารของอิสราเอล กล่าวว่าระบอบคาเมเนอีถูกขัดขวางโดยความไม่สามารถในการหาทางออกจากความยากลำบากทางเศรษฐกิจเหล่านี้ ปัญหาหลักที่ระบอบมีคือ ไม่มีทางออกที่ง่ายดายสำหรับปัญหาทางเศรษฐกิจในอิหร่าน การแก้ไขชั่วคราวที่ดำเนินการจะไม่ช่วยอะไรมากนัก เพราะปัญหาจะยังคงอยู่ ผู้เชี่ยวชาญข่าวกรองอ้างอิง อเล็กซ์ วาทันกาจากสถาบันตะวันออกกลางกล่าวเพิ่มเติมว่า อารมณ์ของชนชั้นสูงของอิหร่านยังบ่งชี้ว่า พวกเขาไม่มีความกระตือรือร้น หรือความสามารถในการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนถนน ฉันไม่เคยเห็นความสิ้นหวังในระดับนี้ภายในระบอบการปกครองของอิหร่านอย่างแน่นอน วาทันกากล่าว ความสิ้นหวังนั้นอาจผลักดันให้อิหร่านเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองมากยิ่งขึ้น เมื่อชนชั้นสูงของประเทศเริ่มฉวกโวยกันเองเพื่อยุติความขัดแย้ง ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดพลาดที่เติมเชื้อเพลิงให้กับไฟที่กำลังลุกโชนอยู่แล้ว บทความแสดงความเห็นเมื่อวันที่ 4 มกราคม โดยดานิเอล เอ็ม โรเซน จาก The Jerusalem Post กล่าวว่า ระบอบคาเมเนอีมีมากกว่าเศรษฐกิจของประเทศที่ต้องกังวล กล่าวว่าเสาหลักทางอุดมการณ์หลักที่ยึดระบอบนั้นไว้หายไป และกับสิ่งนั้นได้หายไปด้วยซึ่งฐานความนิยม และอาจจะรวมถึงการสนับสนุนของกองทัพอิหร่านด้วย ช่วงเวลานี้คล้ายกับการพิสูจน์ว่าศาสดาเท็จที่สัญญาว่าจะช่วยให้รอดพ้น เป็นคำพูดที่ว่างเปล่า รัฐบาลสาธารณรัฐอิสลามเห็นด้วยว่าการเสียสละที่อันไม่ธรรมดาที่เรียกร้องจากพลเมืองของตนเอง เลือดและความยากลำบากทางเศรษฐกิจ เป็นการมีส่วนเพื่อจุดประสงค์ที่สูงกว่า คือการรุ่งเรืองของอุดมการณ์อิสลามที่สามารถทำลายอิสราเอลและท้าทายชาติตะวันตก ปัญหาคือการเสียสละทั้งหมดที่ระบอบคาเมเนอีเรียกร้องไม่ได้รับการตอบแทน อิหร่านไม่ได้เป็นผู้ท้าทายชาติตะวันตกมากไปกว่าเมื่อหลายปีก่อน ถ้าอย่างไรก็อ่อนแอลง ดังที่แสดงให้เห็นทั้งความยากลำบากทางเศรษฐกิจของประเทศ และความล้มเหลวโดยสิ้นเชิงของอิหร่าน ในการปกป้องตัวเองจากการโจมตีทางอากาศร่วมกันของอิสราเอลและสหรัฐในปี 2025 สำนักงานข่าวกล่าวว่า ระบอบคาเมเนอีได้พิสูจน์ว่าคำกล่าวของตนเองเป็นการฉ้อโกง การขึ้นระดับอัตราเงินเฟ้อมหาศาลอาจจะเป็นเพียงฟางเส้นสุดท้ายที่หักหลังอูฐ
ที่กำลังทรุดตัวลงภายใต้น้ำหนักของคำสัญญาเท็จ แต่บางทีตัวค่าที่ใหญ่ที่สุดของความหวังใด ๆ ที่ระบอบการปกครองของอิหร่านมีในการพลิกฟื้นสถานการณ์คือ ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออกสำหรับปัญหาทางเศรษฐกิจที่กระตุ้นให้เกิดความไม่สงบที่เราเห็นในขณะนี้ อย่างน้อย นั่นดูเหมือนจะเป็นความคิดเห็นโดยรวมของผู้ที่ลงสู่ท้องถนน นั่นคือตามที่คาสรา คาเรดากี นักศึกษาปริญญาเอกด้านรัฐศาสตร์จาก University of Central Florida กล่าว เมื่อพูดกับ DW เขากล่าวว่า ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้น แต่รายได้และความมั่นคงในงานไม่ทัน ความคับข้องใจในการดำรงชีวิตจะกลายเป็นความไม่พอใจอย่างรวดเร็ว วิกฤตเศรษฐกิจนี้กำลังคลี่คลายในบริบทที่ความไว้วางใจของประชาชน ในความสามารถของรัฐบาลในการควบคุมอัตราเงินเฟ้อ และสร้างเสถียรภาพได้ลดลง ความไว้วางใจที่แตกสลายคือสิ่งที่ทุกอย่างสรุปได้ คาเมเนอีสามารถหลีกเลี่ยงการถูกโค่นล้มในอดีตได้ แม้ว่าระบอบการปกครองของเขาจะผิดสัญญามากมาย แต่เมื่อรวมการทุจริตเข้ากับความอ่อนแอทางทหาร ด้วยแรงกดดันทางเศรษฐกิจ และคุณจะได้รับชุดคำสัญญาที่ผิดพลาดอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้ความอดทนของชาวอิหร่านหายไป ถึงกระนั้น แม้จะมีปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด ระบอบการปกครองของอิหร่านก็ยังควรทำอะไรบางอย่างได้ แม้ว่าสิ่งนั้นคือการปราบปรามการประท้วงด้วยกำลังมากจนถูกทำลาย อย่างน้อยนั่นก็จะซื้อเวลา และอาจทำให้คาเมเนอีสามารถข่มขู่ชาวอิหร่านให้ยอมจำนนได้ แต่ก็ไม่ใช่ทางเลือกเช่นกัน และเหตุผลก็คือ ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า สหรัฐจะตอบโต้ หากระบอบการปกครองของอิหร่านพยายามปิดการประท้วงเหล่านี้ด้วยความรุนแรง เพียง1วันหลังจากปฏิบัติการทางทหารที่เห็นสหรัฐขับไล่มาดูโรออกจากเวเนซุเอลา ทรัมป์กล่าวถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่าน และในการทำเช่นนั้น เขาได้ส่งคำเตือนที่จำกัดทางเลือกของระบอบคาเมเนอีอย่างรุนแรง เรากำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิด หากพวกเขาเริ่มฆ่าผู้คนเหมือนที่เคยทำในอดีต ฉันคิดว่าพวกเขาจะถูกสหรัฐโจมตีอย่างหนัก ทรัมป์กล่าวกับผู้สื่อข่าว และระบอบการปกครองของอิหร่านรู้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐน่าจะจริงจัง ทรัมป์ได้เคยสั่งการโจมตีทางอากาศต่ออิหร่านมาแล้วครั้งหนึ่ง ในช่วงดำรงตำแหน่งครั้งที่สอง ดังนั้นคำใบ้ใด ๆ ที่เขาจะทำเช่นนั้นอีกครั้ง จะต้องถูกพิจารณาอย่างจริงจัง จากผู้ที่พยายามคลี่คลายสถานการณ์ในอิหร่าน นั่นทำให้อิหร่านเหลืออะไร ทางเลือกน้อยมาก และวิธีแก้ปัญหาจำนวนมากที่น่าหัวเราะเยาะได้ดีที่สุด ในรายงานเกี่ยวกับการประท้วงในอิหร่าน รอยเตอร์สกล่าวว่า การรวมกันของวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังเล่นงานอิหร่าน และทรัมป์ได้พิสูจน์แล้วว่า เขาจะทำตามคำขู่ของเขาต่อประเทศชาติทำให้ระบอบคาเมเนอีไม่มีไพ่ในมือ ดังที่เจ้าหน้าที่อิหร่านที่ไม่เปิดเผยชื่อนายหนึ่ง กล่าวกับสำนักข่าวว่า แรงกดดันสองทางนี้ได้จำกัดพื้นที่สำหรับการซ้อมรบของเตหะรานทำให้ผู้นำติดกับระหว่างความโกรธของประชาชนบนท้องถนน และความต้องการที่แข็งกร้าว และภัยคุกคามจากวอชิงตัน โดยมีทางเลือกที่เป็นไปได้น้อย และความเสี่ยงสูงในทุกเส้นทาง ถึงกระนั้น อิหร่านก็ค้นหาวิธีแก้ปัญหา หนึ่งในสิ่งที่ระบอบคาเมเนอีเสนอคือ แพ็กเกจบรรเทาทุกข์ทางเศรษฐกิจ ที่จะนำมาใช้ในวันที่ 10 กรกฎาคม คุณอาจคิดว่าแพ็กเกจนี้จะเสนออะไรที่ยิ่งใหญ่แก่ชาวอิหร่านที่ประท้วง เพื่อแสดงให้เห็นว่าระบอบการปกครองกำลังทำงานเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจของอิหร่าน ไม่ใช่เช่นนั้น วิธีแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของระบอบคาเมเนอี ตามรายงานของ The Telegraph คือการเสนอเงิน 5.50 ปอนด์หรือประมาณ 7.40 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ในรูปแบบของ voucher จำนวนเงินนั้นเทียบเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ยต่อวันในอิหร่าน และเป็นเพียงผ้าพันแผลที่ระบอบคาเมเนอีพยายามติดไว้บนบาดแผลที่เปิดกว้าง ในแต่ละวันที่ผ่านไป อัตราเงินเฟ้อหมายถึงเงินนี้มีค่าน้อยลงกว่าเมื่อก่อน และแม้ว่านี่จะเป็นหนึ่งในความพยายามในการแจกจ่ายเงินที่ทะเยอทะยานที่สุดที่ระบอบคาเมเนอีเคยพยายามดำเนินการ แต่ดูไม่เล่าเหลว่าค่าจ้าง 4 วัน จะเพียงพอที่จะหยุดการประท้วงได้ แม้แต่ชั่วคราว มาซุด ปเชสเคียน ประธานาธิบดีของอิหร่าน อย่างน้อยก็พยายามบ่งชี้ว่า อัตราเงินเฟ้อจะไม่กระทบกับโครงการที่เสนอ เขายังพยายามที่จะวาดภาพตัวเองเป็นคนที่เข้าใจความกังวลของประชาชน ไม่มีข้อสงสัยเลยว่า การมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับผู้คน การรับฟังความกังวล คำเรียกร้อง และคำวิพากษ์วิจารณ์ และการทำงานเพื่อโน้มน้าวความคิดเห็นของประชาชน มีบทบาทสำคัญในการลดแรงกดดันทางจิตวิทยาและสังคม ปเชสเคียนกล่าวเมื่อประกาศข้อเสนอ แต่เขาพูดความจริงหรือ และแม้ว่าเขาจะพูดจริง เงินจะมาจากไหน และเขาคาดหวังว่ามันจะทำอะไรในระยะยาว นี่คือคำถามที่ไม่มีคำตอบที่แท้จริง นอกจากนี้ยังมีคำขู่คลุมเครือบางอย่างเกิดขึ้น The Guardian กล่าวว่าปเชสเคียนเปิดเผยแผนของเขา ขณะที่โกลามฮูเซน มกเซนี เอเจอี หัวหน้าศาลยุติธรรมของอิหร่าน พยายามแสดงอำนาจของระบอบ ผู้ก่อเหตุจราจลควรรู้ว่า หากมีการผ่อนปรนหรือการประนีประนอมในอดีต จะไม่มีการผ่อนปรนหรือการประนีประนอมอีกต่อไป เอเจอี กล่าว ขณะที่เขากล่าวหาทั้งสหรัฐและอิสราเอล ว่าหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความวุ่นวาย ดูเหมือนว่าคำพูดเหล่านี้จะไม่ฉลาดนัก เมื่อพิจารณาถึงสิ่งที่เราได้พูดคุยกันไปเกี่ยวกับคำขู่ของทรัมป์และความพร้อมของเขาที่จะทำตาม ความคิดเห็นของ AJE ยังบ่งชี้ถึงการนำของอิหร่านที่แตกแยกว่าจะทำอย่างไร ซึ่งป้อนกลับไปยังความคิดเห็นที่วาทันก้ากล่าวถึงการแข่งขันภายในที่อาจเร่งการล่มสลายของระบอบคาเมเนอี สำหรับตัวเขาเอง คาเมเนอีกำลังเตรียมคำตอบของเขาเอง นั่นคือการออกจากดอชนั่นคือตามรายงานข่าวกรองที่แบ่งปัน โดยสัวข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อที่พูดกับ The Times รายงานนั้นกล่าวว่า คาเมเนอีได้วางแผนจะหลบหนีจากอิหร่าน ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว และผู้ช่วยอีก 20 คน หากกองกำลังความมั่นคงของอิหร่านไม่สามารถปราบปรามการประท้วงในขณะนี้ได้ แผนการนั้นรวมถึงการจัดทำเส้นทางออกจากเตหะราน หากพวกเขารู้สึกว่าจำเป็นต้องหนี และพวกเขาจะรวบรวมทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศ และเงินสดเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางที่ปลอดภัย สัวข่าวกล่าว สำหรับสถานที่ที่คาเมเนอีตั้งใจจะไป สัวข่าวกรองกล่าวว่า เขามีจุดหมายปลายทางเดียวในใจ คือมอสโก ตรงเข้าไปในอ้อมแขนที่รอคอยของวลาดิเมียร์ ปูติน เขาน่าจะต้องการขยี้คาเมเนอีในการกอดหมีที่โหดร้ายพอๆกับที่เขาจะดีใจกับการปรากฏตัวของผู้นำสูงสุดของอิหร่านที่หน้าประตูบ้านของเขา และเหตุผลทั้งหมดเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราบอกคุณในตอนต้นวิดีโอนี้ การล่มสลายที่อาจเกิดขึ้นของระบอบอิหร่าน
เป็นข่าวร้ายมากสำหรับปูติน เพราะมันหมายความว่าอิทธิพลของรัสเซียในตะวันออกกลาง ซึ่งได้รับความเสียหายจากการขับไล่บาชาร์ อัลอาซาดออกจากตำแหน่งในซีเรีย จะหายไปเกือบหมด หากคาเมเนอีถูกบังคับให้หลบหนี The Guardian เป็นหนึ่งในสำนักข่าวหลายแห่งที่เน้นย้ำว่าการล่มสลายของระบอบการปกครองของคาเมเนอี อาจส่งผลเสียต่อปูตินเพียงใด ในเดือนมิถุนายน 2025 บทความวิเคราะห์ที่เขียนโดยเพียเทอร์ ซาเวอร์สำหรับสำนักข่าว เน้นว่าความร่วมมือระหว่างรัสเซียและอิหร่าน ทวีความรุนแรงขึ้นนับตั้งแต่ปูติน เปิดฉากการรุกรานยูเครน แม้ว่ารัสเซียจะไม่ได้ติดอาวุธให้อิหร่านโดยตรง นอกเหนือจากการขายอาวุธให้กับประเทศ แต่ก็ยินดีรับโดรนชาเฮดจากประเทศ และได้รับประโยชน์จากการทำงานของครูฝึกชาวอิหร่าน ที่ช่วยรัสเซียคิดหาวิธีสร้างสำเนาชาเฮดของตนเอง มีการสร้างพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ และด้วยความร่วมมือดังกล่าว ปูตินพยายามสร้างอิทธิพลในตะวันออกกลาง รัสเซียยังใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์ในอิหร่าน ซึ่งทั้งหมดจะสูญเปล่า ดังที่ซาเวอร์ชี้ให้เห็นว่า รัสเซียเสี่ยงที่จะสูญเสียพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญ พร้อมกับทุนทางการเมือง และเศรษฐกิจหลายปี ซึ่งเป็นการโจมตีที่อาจบ่อนทำลายความทะเยอทะยานทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กว้างใหญ่อย่างร้ายแรง ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มอสโกได้กลายเป็นนักลงทุนต่างประเทศชั้นนำของอิหร่าน โดยให้คำสัญญาว่าจะลงทุนหลายพันล้านในโครงการก๊าซ พลังงาน และโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งทั้งหมดอาจตกอยู่ในอันตราย หากระบอบคาเมเนอีล่มสลาย ความคิดเห็นดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สหรัฐกำลังทำงานร่วมกับอิสราเอล เพื่อทิ้งระเบิดโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจนพินาศ คุณสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโจมตีนั้น ซึ่งได้รับการขนานนามว่า Operation Midnight Hammer ในวิดีโอของเราที่ครอบคลุมสิ่งที่เกิดขึ้น การโจมตีดังกล่าวทำให้ระบอบคาเมเนอีอ่อนแอลง จนบางคนแนะนำว่าอาจล่มสลาย ในผลที่สุดสิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้น แม้ว่า Operation Midnight Hammer จะช่วยปูทางไปสู่ความไม่สงบที่เห็นในอิหร่านในปัจจุบันก็ตาม ก้าวกระโดดไปข้างหน้าจนถึงปัจจุบัน เมลิกไคลาน ผู้ช่วยให้ข้อมูลของ Forbes กล่าวว่าปัญหาเชิงยุทธศาสตร์เดียวกันที่มีอยู่สำหรับปูติน ในช่วงฤดูร้อนปี 2025 ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน การล่มสลายของระบอบอิหร่าน ในที่สุดหมายความว่าปูตินสูญเสียประเทศที่ทำหน้าที่เป็นตัวคูณกำลังสำหรับรัสเซียมากพอกับในคอเคซัส เช่นเดียวกับในตะวันออกกลาง ไคลานตั้งข้อสังเกตว่า อิทธิพลของรัสเซียในอิหร่าน ช่วยให้ปูตินรักษาสถานะทางภูมิศาสตร์ของอาเซอร์ไบจัน อาร์เมเนีย และเชชเนีย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันไม่ให้ชาติอื่น เข้ามาในประเทศเหล่านั้นที่รัสเซียมีอำนาจมาก อิทธิพลนี้สำคัญมากสำหรับปูติน ที่รัสเซียร่วมกับจีน ซึ่งมีผลประโยชน์ของตนเองที่เกี่ยวข้องกับอิหร่าน ไม่สามารถยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงระบอบในอิหร่านได้ และพวกเขาไม่สามารถยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่จะนำไปสู่การที่อิหร่านสร้างสิ่งที่คล้ายกับประชาธิปไตยแบบตะวันตก ปัญหาของปูตินคือ เขาอาจไม่มีทางเลือกอีกต่อไป หากระบอบคาเมเนอีไม่สามารถหยุดการประท้วงได้ ก็ไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการล่มสลายของระบอบนั้น สหรัฐอาจพยายามจะมีอิทธิพลต่อทิศทางที่อิหร่านจะเดินไป โดยใช้ความแข็งแกร่งของตนเอง ควบคู่กับความใกล้ชิดของอิสราเอล เพื่อผลักดันให้อิหร่านไปในทิศทางของการจัดตั้งรัฐที่เป็นมิตรกับสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หรือสหรัฐอาจนั่งดูอิหร่าน ตกอยู่ในความวุ่นวายประเภทหนึ่งที่กำจัดอิหร่าน ออกจากการเป็นผู้เล่นใด ๆ ในเวทีภูมิรัฐศาสตร์โลก อย่างหลังจะเป็นที่ต้องการมากกว่าสำหรับปูติน เพราะการขาดการมีส่วนร่วมของชาติตะวันตก อาจช่วยให้เขากลมกลืนกับระบอบใด ๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ อย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนของรัสเซียในการสนับสนุนคาเมเนอี อาจเพียงพอที่จะนำไปสู่การปฏิเสธปูติน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นอำนาจของประชาชนที่ส่งคาเมเนอีไป นอกจากนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ปูตินกังวล ในขณะที่เขาเฝ้าดูการประท้วงในอิหร่านคลี่คลาย สิ่งที่ปูตินกังวลอยู่เสมอ คือเงิน ความร่วมมือที่เพิ่มขึ้นระหว่างรัสเซียและอิหร่าน ได้อนุญาตให้บริษัทน้ำมันของรัสเซีย เริ่มเข้ามาในแหล่งน้ำมันของอิหร่านแล้ว สิ่งนั้นได้พิสูจน์ให้เห็นในเดือนเมษายน 2025 เมื่ออัลจาซีรารายงานว่า อิหร่านและรัสเซียได้ลงนามในข้อตกลงมูลค่า 4,000 ล้านดอลลาร์ ที่จะอนุญาตให้บริษัทน้ำมันของรัสเซีย พัฒนาแหล่งน้ำมัน 7 แห่งภายในอิหร่าน ข้อตกลงนั้นอนุญาตให้ปูตินรวบรวมเงินมากขึ้นสำหรับกองทุนสงครามยูเครนของเขา จากประเทศที่รัสเซียไม่ได้ขายน้ำมันมากนัก อิหร่านมีการสำรองน้ำมันที่ World Population Review กล่าวว่ามีมากกว่า 28,000 ล้านบาร์เรล เพียงพอให้ประเทศไม่ต้องซื้อสิ่งที่ปูตินกำลังขายมากนัก นั่นเป็นเหตุผลที่ข้อตกลงมูลค่า 4,000 ล้านดอลลาร์ถูกนำมาใช้ หากปูตินไม่สามารถขายให้อิหร่านได้ เขาสามารถใช้ประโยชน์จากสภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนของประเทศ เพื่อมั่นใจว่ารัสเซียได้รับประโยชน์จากการสำรองน้ำมันมหาศาลที่อิหร่านเป็นเจ้าของ ในที่สุดเงินที่ได้จากข้อตกลงนั้น อาจเข้าสู่กองทุนสงครามของปูติน และอาจเงินทุนการฟื้นตัวของรัสเซียในโลกหลังสงครามยูเครน การล่มสลายของระบอบคาเมเนอี สมมุติว่ามันเกิดขึ้นทำให้ข้อตกลงดังกล่าวตกอยู่ในอันตราย หากรัฐบาลต่อต้านรัสเซียเข้ามาแทน ระบอบคาเมเนอีก็ไม่น่าจะให้เกียรติสัญญาใด ๆ ที่ลงนามไว้ก่อนหน้านี้ อาจสนับสนุนให้บริษัทน้ำมันตะวันตกช่วยพัฒนาแหล่งน้ำมัน ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเป็นตะวันตกมากขึ้น ที่ปูตินต้องการหลีกเลี่ยงในอิหร่าน สหรัฐจะสนใจอย่างแน่นอน หากข้อตกลงนั้นเกี่ยวข้องกับน้ำมันอิหร่านเปิดขึ้น ซึ่งอาจให้คำแนะนำเกี่ยวกับทำไม ทรัมป์จึงบอกให้อิหร่านอย่าฆ่าใครระหว่างการประท้วงที่กำลังดำเนินอยู่ อเมริกาอาจกำลังจับตามองความเป็นไปได้ ที่จะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงระบอบอย่างนุ่มนวลที่อาจทำให้เข้าถึงน้ำมันได้ ควบคู่กับอิทธิพลในตะวันออกกลาง และคอเคซัส ที่ปูตินใช้เวลาสร้างมานาน ประเด็นทั้งหมดนี้คือ การล่มสลายที่อาจเกิดขึ้นของรัฐบาลอิหร่าน ไม่ใช่เกี่ยวกับอิหร่านเท่านั้น เกี่ยวกับรัสเซีย จีน อิสราเอล สหรัฐ และทุกชาติอื่น ที่มองอิหร่านเป็นเครื่องมือในการควบคุมในตะวันออกกลาง มากพอกับที่เป็นประเทศที่กำลังตกอยู่ในความวุ่นวาย แผนการของปูตินที่จะได้รับอิทธิพล ขึ้นอยู่กับการดำรงอยู่ของระบอบคาเมเนอี หากผู้นำสูงสุดของอิหร่านหนีไปมอสโก เขาจะนำวิสัยทัศน์ของปูตินสำหรับตะวันออกกลางไปด้วย การล่มสลายของระบอบอิหร่าน จะปิดฉากสัปดาห์ที่เลวร้าย ที่รัสเซียสูญเสียอิทธิพลในลาตินอเมริกาด้วย ขอบคุณการล่มสลายของเผด็จการอีกคน นิโคลัส มาดูโร อดีตประธานาธิบดีเวเนซุเอลา ถูกสหรัฐจับกุมและขณะนี้กำลังรอการพิจารณาคดีนอกประเทศของตนเอง นั่นเป็นเรื่องร้ายสำหรับปูติน เพราะเขาเพิ่งสูญเสียการสนับสนุนสำคัญ และอาจเห็นการเปิดเผยแหล่งเงินทุนสำหรับสงครามในอนาคตของรัสเซีย ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในวิดีโอของเรา และอย่าลืมสมัครสมาชิกของช่องเราสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมที่ครอบคลุมการประท้วงในอิหร่าน